หากจะกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปแล้วในหลายๆช่วงชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดลักษณะและจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือทั้งสามสิ่งร่วมกันถูกเรียกว่าเจริญเติบโต หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ด เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย แต่สำหรับคริสเตียนนั้นคริสตจักรคือชุมชนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์รวมตัวกัน นั่นหมายถึงเมื่อชุมชนรวมตัวกันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงปริมาณขนาดแต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในผู้เชื่อทุกคน ที่ได้รับการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ให้มีวุฒิภาวะทั้งความคิดคำพูดและการกระทำ นี่แหละคือชีวิตผู้เชื่อที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตและพระองค์นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตผู้เชื่อทุกคน KGC ของเราก็เช่นกัน เราเริ่มต้นพันธกิจของพระเจ้าด้วยความไม่พร้อมในหลายๆด้านทั้งขาดทรัพยากรขาดความรู้ขาดความเข้าใจความคิดที่ไม่ครบถ้วน แต่เราก็ตอบสนองเหมือนเด็กๆที่พร้อมจะเชื่อฟังและพึ่งพาในพระองค์ โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักของพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เราตระหนักว่าการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ จำเป็นต้องผ่านกระบวนการสร้างของพระองค์ เราเติบโตขึ้นเพื่อให้เราได้รับศักดิ์ศรีจากพระองค์และมีความเข้าใจจากพระสิริไปสู่อีกพระสิริหนึ่ง ทรงให้ความเข้าใจถึงข้อลับลึกต่างๆกับเรา เราผ่านความยากลำบากต่างๆด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยพระคุณพระเจ้าที่ทรงโปรดปรานเรา ทรงปลดปล่อยเรา เมื่อเราอธิษฐานแสวงหาพระเจ้า ด้วยความเชื่อเราจึงได้รับและได้รับอย่างบริบูรณ์เสมอตามความเชื่อ ทรงให้เราเป็นชุมชนที่เติบโตขึ้นมีกลุ่มคนที่เพิ่มขึ้น ได้ทำภารกิจหลากหลายด้านมีสถานนมัสการเป็นของเราเอง ทรงให้คริสตจักรมีทรัพยากรอย่างเพียงพอเพื่อให้ได้เป็นพรแบ่งปันผู้อื่น ผ่านเวลาอันยาวนาน ชุมชน KGC ของเรา จึงได้เป็นชุมชนผู้เชื่อ ที่ถูกพระเยซูสร้างให้เติบโต เราถูกหล่อหลอมให้มีตรรกะความคิดที่ถูกต้องตามพระวจนะคำคริสตจักรส่งเสริมคนให้เติบโตด้านความเชื่อผ่านการอธิษฐานสร้างคนให้พัฒนาวุฒิภาวะด้านต่างๆผ่านการรับใช้ เติบโตในความรักผ่านการอยู่ร่วมกันในชุมชน และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้เสมอ ยี่สิบหก ปี KGC เราเติบโตพร้อมถวายตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์